สวัสดีครับ ผม Sci Fi นะครับ วันนี้เรามาอยู่กับ แกล็กใน HOK กันนะครับ ก็นี่ดูโมเดลมันจะผอมกว่าแกล็กเยอะเลยนะใน อาร์ วี ก็มาดูในเกมดีกว่า โอ้ย เริ่มเกมแล้วทุกคนนะ ก็ตอนนี้เนี่ย เป็น ผมจะบอกว่าแก๊กของ HOK นี่จะบอกเลยว่าแบบ damage แรงโคตรๆนะ คุณผู้ชม แรงมากเลย แล้วเลือกเป็นรองเท้าแล้ว cooldown แม่งเลยนะ ถ้าเป็นแกล็กบ้านเรานี่ก็จะแบบเป็นรองเท้าบูทวิ่งไวนะ เพื่อเพิ่ม mobility ไม่ก็เป็นต้านสถานะนะ กันโดนซีซีแต่อยู่นี่คือแบบออกแบบ ลด cooldown มาไม่มีใครว่านะแต่ตาม step แกล็กทุกบ้านนะ เราต้องดึง buff เขานะ ไม่รู้เป็นไร <laughs> เอาแล้ว mage โอ้โห mage เรามาช้าทุกคน เป็นไปได้ไง หนีแบบ <laughs> ก็นี่ไง เขาเราเวลสองนะ mage เราไม่เวลสองอ่ามันไม่ได้จบ ตรงนี้นะ เดี๋ยวเราหาเล่นเลยดีกว่า เฮ้ย ไม่โดน ไงจังหวะนี้ผมโดนลุมอยู่ทุกคน แต่ผมว่าผมรอดนะ เพราะมันมันเป็นต้นเกมไง แต่แล้วเราทำดีเกิน ถอยมาเพื่อนถอยมา อ่า ถูกแล้วถอยมา แล้วกูอะไรเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> เออ ดึงคีมาฟาร์ม ไม่ถึงนะทุกคน ผมจะดึงคีมาฟาร์มในป้อมซะหน่อย อืม ไปครับ ไปเติมล่างครับ ด้วยเลขครึ่งหลอดนะ แจ็คนี่เป็นตัวที่แบบพลิกเกมได้ทุกคน ถ้าแบบดึงตัวคีย์ได้ในช่วง late game อ่ะแล้วนี่หลุดเหรอ เฮ้ย หลุดเหรอครับ ผมไม่อภัยนะครับ ถ้าคุณหลุดอ่ะ อืม ลำหล่อมครับ หนึ่งคิวนะ ไอ้นี่เพื่อนไล่สุดจังวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาก่อน ช้างมานี่ เออ เพื่อนมาเล่นตรงนี้เพื่อน แล้วเพื่อนได้ carry ของเขานะ กาโร่ หรือเป็นเทวนาถของเรานั่นเองนะ อ่า แล้วฝั่งเรา carry เป็นยอนะคุณผู้ชม ไอ้ ผมอยากจะหาจังหวะดึงช้างแบบ จุ๊บ อื้อหือ ติด Iron Body นะทุกคน ดึงไม่ได้ ดึงไม่ติด ฮาเลย ช็อตเมื่อกี้ฮาเลย คราวนี้นี่แบบ เราต้องช่วยนะ ช่วย carry เราเคลียร์ creep นะทุกคน เทลฝั่งหนูนี่แบบ ตึงอะ ตึงกว่าฝั่งเนี้ย <laughs> ไม่รู้ดิ มันเทลฝั่งหนูมัน มันดูแบบ เล่นยากกว่า อาร์ โอ วี แต่ก็ ก็เก่งกว่าได้นะ ผมรู้สึกนะ ว่ามันเก่งกว่า แล้วดึงโดน ฟินิก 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 ไม่ใช่ฟินิก อะไรวะ โอ้ แตกเลยทุกคน ไม่น่าเลย ไม่น่าห้าวดึงคนเดียวเลย มากันต่อ คลิปโดนชน เพื่อนโดนไล่ จังหวะนี้ ผมต้องมาช่วยเพื่อนเอาละ กิ้งมาอย่างนี้ ตายดิวะ มันตายแล้วแหละ กิ้งมาอย่างนี้ แล้วนั่นอะไรเนี่ย โห ยังเล่นกันไม่จบอีกเหรอ นี่เราเดินมาตั้งแบบ ตั้งไกลเลยทุกคน เขายังเล่นกันไม่จบ เอ้ยเอ้ย เหมือนจะโดนปิดวะ ต้องออกก่อนทุกคน ต้องทิ้งเลย ต้องทิ้ง ทิ้งเพื่อนเลย เฮ้ย ไม่เอานะ ดูด แล้วเพื่อนมาพอดี จังหวะนี้ ทืบ อ้าว เขาเรียกว่าล่อซื้อนะทุกคนเนาะ นี่แบบเรา รู้สึกว่าแบบ แก๊กมันแรงมากเลย ดูดูดู แล้วตอน ตอนไหนวะ ตอนใช้ skill สองนี่แบบจะมีแอนิเมชันนะทุกคนนะ คือแบบ มันจะทำให้อีกฝ่ายรู้นะว่าเราแบบกำลังจะเตรียมตัวที่จะดึงนะทุกคน เวลาใช้ skill สองเราก็ต้องระวังด้วยนะส่วนหนึ่ง อ่า แล้วเพื่อนเรางานดีอีกแล้ว งานดีกันทุกคนเลยเพื่อนเราเนี่ย อื้อหือ ยังไงวะ ใจเย็นนะ เราอยากจะดึงคลิป นี่มาเล่นช้างเชิง นี่เนี่ย คนติดคนมาวะ เพื่อนเอาดิ เพื่อนเอาดิ แล้วป่าเราเป็น เป็นตัวอะไรไม่รู้ว่าเหมือนจะแบบยังไม่มีใน อาร์ วี นะทุกคนนะ อ่า ผมรอดึงอยู่ ผมรอดึงอยู่ ไหนวะ ได้ตัวไหนมาวะ ยังดึงไม่ได้ทุกคน ยังดึงไม่ได้ อืม ไฟมันได้จบไปแล้ว แล้วเราดึงอะไรของเราเนี่ย ไม่น่าใช่ทุกคน ย้อนยิงไปครับ ย้อนยิงไปครับ ดึงช้างมาจังหวะนี้ดูดช้าง แล้วช้างไม่มีซีซีแล้ว เรียบร้อย หล่อมๆครับ หนึ่งคิวครับ หนึ่งคิวฮะ สบายมากเลยนะเกมนี้ สบายจัด เรามาเติมกลางกันบ้างทุกคน เราแช่แบบเลน carry มานานละ กระทืบ ไหนเปิดอยู่หรือเปล่า ไม่มี แล้วข้างบนอาเลนเราโดน ฝั่งเขาป่าเขาเป็นเฟนิกนะทุกคนนะ เป็นเขาไอ้ carry มาฟาร์มนะ เราอยากดึงว่ะ สักตัวเด้ เพื่อนรีบเคลียร์ creep เด้ เขาจะหลบได้เหรอวะ คิดว่าจะหลบได้เหรอ เออหลบได้เฮีย เออดึงไม่โดน ยังไงจังหวะนี้อาเลนเข้าไป Star Burst Stream แล้วเราฟิกเข้าไปดูด อย่างนี้ ตึงๆ ดึงๆ เออ แล้วเราได้คิว
An ally has been slain.
พี่หนึ่งเขาไม่เอาต่อนะทุกคน อย่าเดินใกล้เรา โอเค สวย ยังสวยอยู่นะ เขาไม่ได้เดินใกล้เรา เพื่อนไม่ได้เจ็บมาก อืม มังกรอย่ายกอย่างนี้ ใจไม่ดี สองมังกร แล้วดึงเทลมาจังหวะนี้ กระทืบพื้น และตายไปครับ เก็บไปอีกคิวหนึ่งเรียบร้อยครับทุกผู้ชม เดี๋ยวเรามาเล่นตรงกลางต่อนะทุกคน อื้อหือ ดึงเช็คไปหนึ่งที เรียกว่าแบบเบาๆสมองนะทุกคนนะ เกมเบาๆสมองทุกคน รอ รอ เล่นแก๊กนี่แบบรอ รอดึงอย่างเนี้ยตอนนี้เพื่อนต้องรีบเคลียร์คีมให้นะ เออ เคลียร์ไว้ผมได้เล่นนะเนี่ย อือหือ นิดเดียวทุกคน กำ กำของซับก็ใช้เลย แล้วข้างบนมีประเด็นนะ เหมือนจะไม่รอดนะ เราวกกลับมาช่วยกลางต่อ ฟินิกตีกลาง เออใช่ฟินิกดิ ย้อน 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 ดึงโดน อื้อหือ ไม่โดนครับ เสียดูด โอ้โห เสียเยอะมาก อันนี้ผม ผมหมดแล้วนะเนี่ย ผมหมด skill หลักไปสองตัว เดี๋ยวดึง มาดึง จึ๊บ โดน กระทืบ ตายครับ โอ้โห โอ้โห เกิดไฟใหญ่ทุกคน ไม่คิดว่าเป็นไฟใหญ่ อื้อหือ เพื่อน นะ เพื่อนไปหนึ่งคน อื้อหือ ถ้าแบบเพื่อนไม่ตายนี่แบบสวยเลย ขึ้นบ้านสวยเลย เฮ้ย แล้วผมโดนเลยปะเนี่ย โอ้โห ดูของอยู่แป๊บเดียว ไม่นะ ไม่นะ ดึง เอ้ย เสียดายจริงๆ มาใหม่ทุกคน มาใหม่ มาใหม่ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร แก้ใหม่ แก้ใหม่ นี่นะ เราเคลียร์คีย์ก่อน ตึ้ม ทุกคนเห็นอะไรไหมครับ พันสองนะ พันสองนะ อ่ะ อีกรอบหนึ่ง พันสอง บึ้ม นี่ แกฝั่งเฮดโอเคนะ คือแบบ พันสองเลยนะ ทุกคนกระทืบทีอะ แกบ้านเรานี้กระทืบ damage เท่าไหร่นะทุกคน ถ้าใครจำได้นี่ฝากบอกนะ เบนบอกทีนะ นี่ ดึง ดูด อาเลนไปเอาฟินิกซ์ แล้วมาตรงนี้ต่อทำไมแล้ว เปิดแหวนนะ วิ่งเร็ว slow เขา ใบ เรียบร้อย ดึงฟินิกซ์มาอีก ได้ kill นะ เก็บไปสอง เนี่ยกระทืบโคตรแรงเลย พันสอง ทุกคนดู โคตรแรงเลยนะเว้ย แรงกว่าแก๊กอีก แรงกว่าแก๊ก แก๊กบ้านเราอ่ะ ถ้าแบบเกม อาร์ วี ให้ความสำคัญของ damage tank นี้แบบ ตำแหน่งแทงคิดว่าน่าจะมีคนเล่นเยอะขึ้นนะ เพราะว่า มันพอมันมี damage พอที่จะแบบ แบกได้ไม่ต้องแบบไว้ใจเพื่อนด้วยส่วนหนึ่งอ่ะ สายโซโล่นี่ก็คือแบบ น่าจะเล่นง่ายขึ้น แล้วตอนนั้นเพื่อนเปิดมังกรนะ อืม เราก็ได้ไหม เฮ้ยแบบมังกรนี่ก็คล้ายๆกับ อาร์ วี อยู่นะ ไม่ได้ต่างกันมากทุกคนนะ ดึง ไม่โดน สวยแล้ว ฟิกดูด โดนเตะ จังหวะนี้ เปิดแหวน ปล่อยให้เลนรับ แล้วดึง ดึงมาเคลียร์ เออ ตายไป เราจะดึงท้ายอีกตัวไหมเนี่ย ไม่โดนนะ เดี๋ยวรอว่านะ เขาจะกลับมากันอีกรอบอยู่แล้ว เราให้ยอนตีป้อมไป กระทืบพื้น กระทืบพื้น ยอนรีบเคลียร์นะ เราจะดึง ไม่ได้ป้อมก็จะได้คนอ่ะ สักอย่างหนึ่งอยู่แล้ว เขาเคลียร์เขาตายเลย ดึง ดูด ตาย เนี่ย ตามสเต็ป แต่ไม่ได้ป้อมอ่ะ ต้องรออีกเวฟนึง ตามที่ได้คาดคะเนไว้นะฮะ ขออนุญาตรีสักครู่หนึ่งนะ อือหือ ไปทุกคนไปกันต่อ เอาแหละ เราได้สร้อยเขียวแล้วทุกคน เราจะเรียกเป็นกันเวทต่อเลยนะทุกคน เพราะว่า เออ เขามีทั้งพระ มีทั้งช้าง ชักนา ซึ่งพระผมมองว่าแบบไม่ค่อยแรง ก็เลยแบบไม่ได้รีบออกมาขนาดนั้นนะ กันเวท ชักนาก็จุกจิกอะ ดาเมจเวทมันจุกจิกอ่ะ ตอนนี้อาเลนดึง ดึง ดึงไว้สี่คนนะ ของเราก็สี่คนโซนข้างบนได้แบบสวยๆเลย เหลือพระคนเดียว ลุมพระก่อนเลยเพื่อน ลุมพระก่อนเลยเพื่อน เคลียร์ให้ เคลียร์ให้ ไม่โดน ได้บ้าน ได้บ้าน โอ้โห เพื่อนปิดอย่างสวยอะ เพื่อนมันปิดอย่างสวยครับ แต่เราจะปิดสวยอย่างนี้หรือเปล่า แล้วอาเลนเข้าไปรับแทนได้สวยมาก แล้วดึงเทลมาจังหวะนี้ดูดเทล อาเลนพยายามจะเล่นต่อแต่ว่าสวยฮะ อย่างนี้เก็บสี่อะทุกคน เก็บสี่อย่างสวยเลย ขนาดผมว่าฝั่งเมื่อกี้ฝั่งเขานี่แบบมาปิดแบบใจหายนะ ผมใจหายแล้วนะ ตอนที่ฝั่งเขามาปิดแบบปิดสวยจัดอะ ปิดหลังแบบหลังตายหมด <laughs> ตีป้อมก่อนนะ ขอนิดนึงก็ได้นิดนึงก็ยังดี อ่า โอเค ตรงนี้จะทำป้อมไว้ ตรงกลางเวฟ เกมนี้ได้ยาคุมอยู่นะทุกคนนะ คุมอยู่แล้ว ไม่น่ามีอะไรผิดพลาด อยากดึงอ่ะ ดึงได้ไหมอ่ะ ดึงได้ไหมอ่ะ คีบมาค้าง ถอย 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 รอเล่นกับเพื่อนนะทุกคน เพื่อนเมื่อกี้เรา เพื่อนตีมังกรอยู่ของโซนนะ รอดึงครับทุกคน จังหวะนี้เราต้องได้สักตัว เฮ้ย ปิง เชี่ย ขนาดปิงแต่ว่า เรายังดึงได้ทุกคน เหลือสองตัวแล้วเราดูด แล้วเราฟิกต่อ ยังไงจังหวะนี้พี่หนึ่งพยายามจะเอาแล้วดึงให้มันเล็กๆ ปล่อยแหวนนะ เปิดระยะใกล้ที่สุดเพื่อหาตัวของจินน่าทุกคน จังหวะนี้สโลไป ไม่โดนนะ จินน่าพยายามจะแดนหลบแต่ผมดึง อื้อหือ น่ารอให้ทุกคนเก็บห้านะเกมนี้เราน่าจะได้แบบชิลๆนะทุกคน ไปจบกันเลยดีกว่า
Attack the marker.
ทืบ ตี กระทืบ easy นะ easy แล้วเกมนี้ easy แล้ว ได้ป้อมกลางสวยมากทุกคน ทุกคนทำดีนะเพื่อนกำลังมาเติมทุกคน เดี๋ยวเราทำล่างก็น่าจะพอดีเป๊ะ น่าจะมีไฟอีกทีตอนตรงข้างล่างนี่แหละ ถ้าเราจะเอานะ ฟิงซุ่ม มีเพื่อนเรียกรวมนะทุกคน เพื่อนเรียกรวมตรง object นะ object จะเกิดนะ ดึงโดน ยังไงจังหวะนี้ เพื่อนเล่นต่อ เพื่อนเล่นต่อครับ แล้วเขาฟิกรอดไปได้แล้วอาเลนตามเข้าไปอย่างลึก แล้วผมดึงฟินิกมา ตอนนี้ฟินิกตายไปเหมือนกันนะ แต่อาเลนเรารอดไหมไอ้เหี้ยอาเลนยังรอดอยู่เลย เหี้ยอาเลนยังรอดอยู่ ดึงช้างมาแต่ติด อืม ติดสถานะกันซีซีนะ แล้วก็ช้างพีชีพไปหนึ่งคน แล้วดึง carry อย่างเทลอันน้ำมันมาแล้วอาเลนตัวอะไรไม่รู้ ฟันตายนะ เก็บไปสี่ตัว อย่างนี้น่าจะได้จังหวะจบบ้านแล้วทุกคน โคตรโหดโคตรอันตรายอ่ะ จบได้ไหมเนี่ย เพื่อน เพื่อนจบได้อยู่แล้ว คิดว่าสามทางอย่างนี้ นี่ไง ยอมจำนนเลยแล้ว จี จี ไปนะครับเกมนี้กับกุยนะครับ หรือว่าแกลกใน อาร์ โอ วี นั่นเองนะครับ ก็เป็นตัวที่ ไต่แรงง่ายๆนะ คือเราดึงโดนตัวคีมาหนึ่งตัว แล้วก็แบบแทบจะ ชนะแล้ว แล้วได้ เอ็ม วี พี มานะ โอ้โห ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ วันนี้ขอตัว ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับทุกคน